มันอาจจะไม่ใช่หนังที่ mass สำหรับทุกคนผมดูแล้วแบบ ทำไมวะทำไมวะทำไมวะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ รายการอวยหนังนอกเรื่องนะครับผมตอนนี้ผมก็ ไปดูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Dune นะครับผมก่อนอื่นนะครับขอเตือนไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าเกิดทุกท่านไม่อยากฟังสปอยนะครับ ไปดูก่อน นะครับไปดูให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาคุยกันว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิด ไปดูมาแล้วหรือว่าอยากเก็บข้อมูลก่อนเพื่อที่ว่าจะไปดูได้อย่างแบบเต็มอรรถรสนะครับ มาฟังกันนะมาฟังกันโอเคครับ Dune คืออะไรขอพูดคร่าวๆก่อนเลยนะครับ Dune เนี่ยเป็นหนังแนวไซไฟนะที่ set up อยู่ในยุคช่วง 10,000 ปีนะครับเป็นยุคที่มนุษย์เนี่ยออกท่องอวกาศสร้างอาณานิคมในดวงดาวต่างๆมากมายแล้วนะครับซึ่งจะถูกปกครองเบ็ดเสร็จเนี่ยโดยสิ่งที่เรียกว่าองค์จักรพรรดินะครับแล้วก็จะมีขุนนางของ ตระกูลต่างๆนะก็แยกไปปกครองดาวนู้นดาวนี้เต็มไปหมดนะครับซึ่งพระเอกของเรานะครับพอลมาจากราชวงศ์อาร์ทิดิสนะครับตอนแรกเขาเนี่ยปกครองอยู่ดาวหนึ่งที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์บอกตามตรงผมจำชื่อไม่ได้ผมไปดูมารอบเดียวเนี่ยบอกเลยว่า ยากกว่าการจำเนื้อเรื่องคือการจำชื่อดาวชื่อตัวละครชื่อเผ่า ชื่อแบบ คำเฉพาะแบบคำในคำทำนาย สัตว์ประหลาดอะไรพวกนี้คือแบบชื่อเฉพาะมันจะเยอะมากๆเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะครับว่าผมจำชื่อได้ไม่หมดจริงๆนะครับอันนี้คือแบบ ดูแล้วก็ไปหาเพิ่มเติมมานะครับแต่พระเอกเนี่ยชื่อจำง่ายพอลนะครับผม ก็เริ่มต้นมานะครับเราจะรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นแบบ ลูกชายของดยุคที่ปกครองดาวดวงหนึ่งอยู่นะครับแต่ว่า อยู่ๆเนี่ยพ่อของเขาได้รับ เหมือนสารเหมือนคำสั่งพระราชโองการแล้วกัน จากองค์จักรพรรดิว่าให้ไปปกครองดาวดวงหนึ่ง ก็คือดาวที่ทำให้เกิดปมสงครามนี้ขึ้นมานะครับก็คือดาวอาราคีสนะครับผมดาวอาราคีสเนี่ยเป็นดาวทะเลทรายที่ความพิเศษของดาวเนี้ยก็คือในดาวเนี้ยมันจะมี แร่ธาตุละกันสำคัญหนึ่งอย่างนั่นก็คือสไปซ์นะครับที่มันจะเป็นผงเหมือน ผงทรายสีแดงๆนะครับที่มันจะปะปนอยู่ในทรายนะซึ่งไอ้สไปซ์เนี่ยมันสำคัญยังไงสไปซ์เนี่ยมันมีความสำคัญตรงที่ เขาจะเอาไว้ใช้เดินทาง นะครับในอวกาศเหมือนกับว่าโยนไปเพื่อแบบว่าดูว่า ตรงเนี้ยมันปลอดภัยไหมก่อนที่เขาจะเริ่มเดินทางอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งมันทำให้สไปซ์เนี่ย มีความสำคัญมากๆนะครับในการเดินทางแล้วก็ค่อนข้างมีมูลค่าสูงซึ่งตอนแรกนะครับคนที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากสไปซ์เนี่ยจะเป็นราชวงศ์อีกราชวงศ์หนึ่งนะครับนั่นก็คือ ราชวงศ์ฮาโคเนนซึ่งเป็นเหมือนกับคู่อริเลยของอาร์ทิดิสนะครับผมก็ตอนแรกเนี่ยเขาก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากตัวสไปซ์แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็จะเกิดผลกระทบกับชนพื้นเมืองแล้วก็เกิดการต่อสู้กันนะครับกับชนพื้นเมืองนั้นที่เราจะเรียกกันว่าฟรีแมนนะครับเป็นเหมือนกับมนุษย์ที่อยู่ในดาวเนี่ยนะครับอยู่ในทะเลทรายเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในทะเลทรายเนาะ สรุปก็คือราชวงศ์ของพระเอกเนี่ย ถูกสั่งให้มาปกครองที่ดาวทะเลทรายดวงนี้ นะครับผม ก็ย้าย รากฐานแบบทั้งหมดเลยนะคือไม่ว่าจะเป็นแบบคนในราชวงศ์หรือว่า แบบ ผู้คนทั้งหมดในดาวเนี่ยย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับผมก็เป็นมีกำลังทหารอะไรก็ว่าไปเนาะหลังจากอยู่มาได้สักพักหนึ่งเนี่ยหนังก็จะเล่าว่าพระเอกเนี่ยเป็นเหมือนกับคนในคำทำนายมีพลังพิเศษซึ่ง แม่ของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่าเหมือนแม่มด ซึ่งเป็นคนที่คอยชักใยการเมืองเนี่ยอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับเป็นแบบคนที่คอยดำเนินเรื่องต่างๆเนี่ยอยู่เบื้องหลังภายใต้องค์จักรพรรดิซึ่งคนในภาคีเนี่ยจะมีพลังที่ เหมือนกับเป็นการพูด เพื่อสั่งให้คนที่ได้ยินเสียงเราเนี่ยทำอะไรก็ได้ตามที่เราสั่งนะครับเช่นแบบ หยิบน้ำนั่งลงหรือว่าแม้แต่ให้ฆ่าตัวเองหรือฆ่าคนอื่นเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยแต่ว่าต้องเอ่ยปากสั่งนะครับซึ่งพระเอกเนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกพลังนี้อยู่นะครับแล้วก็จะมีการทดสอบนู่นนั่นนี่เพื่อเห็นว่าพระเอกเนี่ยคู่ควรหรือไม่นะครับผมหนังก็จะเล่าไป หลังจากนั้นนะครับเมื่อตระกูลของพระเอกเนี่ยย้ายมาอยู่ที่ดาวดวงนี้ได้แล้วนะครับปัญหามันเกิดตรงไหนปัญหามันเกิดตรงที่ ฮาโคนเน่นเนี่ย ยอมไม่ได้นะครับที่ตระกูลของพระเอกเนี่ยจะมาปกครองดาวดวงนี้แล้วก็ได้ผลประโยชน์ของตัวสไปซ์ไปนะครับจึงมีการวางแผนที่จะ ฆ่าล้างตระกูลอาร์ทิดิสนะครับซึ่งตัวร้ายนะครับชื่อว่าบารอนแล้วก็มีลูกชายของเขาเนี่ยวางแผนที่จะฆ่าล้างตระกูลให้หมดนะครับซึ่งพ่อของพระเอกเนี่ยก็ถูกจับนะครับผมแต่ว่าในระหว่างที่เขาถูกจับเนี่ยบอกกันเลยว่าคนที่จับเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับหนึ่งในลูกน้องของเขาเนี่ยแหละแต่ว่าโดนบังคับว่าถ้าเกิดไม่จับดยุคเนี่ย คือเขาจะจับเมียของผู้ชายคนนี้ฉีกแขนฉีกขาเลยนะครับแล้วก็แบบทำให้ทรมานจนถึงที่สุดไอคนเนี้ยก็เลยแบบ มันต้องจำใจทำอ่ะ แต่ว่าก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะส่งตัวดยุคให้กับบารอนเนี่ย เขาได้เหมือนกับว่าเปลี่ยนตัวฟันน่ะหนึ่งซี่นะครับให้กลายเป็นเหมือนแบบเครื่องพ่นพิษที่จะเกิด กัดฟันเมื่อไหร่เนี่ยแล้วพ่นลมหายใจออกมาลมหายใจสุดท้ายเนี่ย จะเป็นเหมือนกับ ควันพิษนะครับฆ่าบารอนส่วนทางฝั่งแม่ของพระเอกนะครับกับพระเอกเนี่ยถูกจับตัวแยกออกไปนะครับเพราะว่า เหมือนกับตอนแรกเนี่ยได้รับคำสั่งว่าจะฆ่าทุกคนแต่ว่าต้องละเว้นตัวแม่กับตัวพระเอกเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าแม่เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับ อดีตแม่มดทำให้ไม่ถูกตัดสินโทษว่าต้องประหารนะครับแต่ว่าให้เปลี่ยนเป็นเนรเทศแทน ในระหว่างที่จับกุมตัวไปเนี่ยก็ได้มีการใช้พลังนะครับแล้วก็สามารถหนีออกมาได้แต่พอกลับมาจนถึงเมืองเนี่ยก็ได้เห็นว่าเมืองเนี่ยราบเป็นหน้ากองเรียบร้อยและตายหมดแล้วนะครับเหลือกันอยู่แค่2คนนะครับนั่นก็คือดันแคนซึ่งเป็นหนึ่งในขุนนางนะครับที่พระเอกเนี่ยสนิทมากส่วนอีกคนนึงนะครับนั่นก็คือดร.คายที่ ตอนแรกเนี่ยเหมือนปูมาว่าเขาอะทำงานภายใต้องค์จักรพรรดิแต่ว่า ตอนเนี้ยเราได้รู้แล้วว่าองค์จักรพรรดิเนี่ยก็คือเลือกข้างและเลือกข้างฮาคอนเนนแล้วก็ตั้งใจที่จะ จัดการอาร์ทิดีสทิ้งให้หมดนะครับเขาก็เลยช่วยตัวแม่ของพระเอกนะครับกับพระเอกเนี่ยให้หนีออกมาในระหว่างที่หนีกบดานไปมานะครับก็ทางฝั่งของจักรพรรดิเนี่ยได้ส่งคนมาตามล่านะครับจึงทำให้ทั้งสองคนนะครับทั้งดันแคนแล้วก็ตัวดร.คายเนี่ยเสียสละตนเองเพื่อให้สองแม่ลูกเนี่ยหนีออกไปได้ในระหว่างที่ทั้งสองคนเนี่ย สู้เพื่อยื้อเวลานะครับเราก็เห็นว่าทางฝั่งของดันแคนเนี่ยผมลืมเล่าว่าเรื่องเนี้ย เขามีเทคโนโลยีที่เป็นเหมือนกับเกราะกำบังที่ทำให้อะไรก็ตามที่มันพุ่งมาเพื่อโจมตีเร็วๆเนี่ยเช่นลูกกระสุนเนี่ย จะไม่สามารถทะลวงเกราะได้แต่วิธีการต่อสู้ของเรื่องเนี้ยก็คือการใช้อาวุธระยะประชิดซึ่งมันจะต้องเฉือนแบบประณีตอ่ะมันจะต้องเฉือนแบบค่อยๆเฉือนแบบ อย่างเงี้ยมันถึงจะสามารถฟันเข้าหรือแทงเข้านะครับซึ่งดันแคนเนี่ยได้แบบต่อสู้กับทหารนับสิบเลยเพื่อให้ทั้ง3คนเนี่ยหนีไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ไปไม่ถึงไหนดร.คายเนี่ยก็ต้องเสียสละตัวเองนะครับแยกมาอีกทางหนึ่งเพื่อเหมือนกับดึงดูดความสนใจของทหารบางส่วนเนี่ยมาซึ่งดร.คายเนี่ยโดนแทงจนแบบ จะไม่รอดอยู่แล้วเขาก็เลยเหมือนกับล่อความสนใจแล้วก็ให้หนอนยักษ์ทะเลทรายเนี่ย กินเขาพร้อมกับทหารที่เขาล่อความสนใจมาได้เนี่ย ไปเพื่อให้สองแม่ลูกเนี่ยหนีไปได้ ซึ่งในหนังมันจะเล่าว่าไอ้ดาวดวงเนี่ยมันจะมีหนอนยักษ์ทะเลทรายที่แบบว่าคือถ้าเกิดใครเจอเนี่ยตายแน่นอนนะครับซึ่งเขาก็จะมีวิธีรับมือต่างๆเช่นเขารู้ว่าไอ้ตัวหนอนเนี่ยมัน ชอบเสียงที่มันเป็นจังหวะเช่นแบบเสียงแบบ หรือว่าเป็นเสียงย่ำเท้าเสียงอะไรแบบนี้มันจะเป็นตัวล่อเป้าที่แบบต่อให้อยู่ไกลมากๆนะครับมันก็ได้ยินเพราะฉะนั้นชนพื้นเมืองเนี่ยเขาเลยคิดค้นวิธีเดินแบบ sand walk ที่มันจะเป็นการเดินเหมือนการเต้นรำเพื่อว่าไม่ให้มันเป็นจังหวะทำให้หนอนเนี่ย มันไม่มาหาพวกเขาอะไรพวกนี้ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันจะเยอะมากในหนังนะครับผมบอกเลยว่า ตอนดูเนี่ยใช้พลังสมองไปกับการดูเยอะมาก นะครับเอาเป็นว่า จบตรงนี้ก็คือทั้งสองคนเนี่ยเสียสละตัวเองนะครับให้สองแม่ลูกเนี่ยหนีไปผมขอย้อนมาทางฝั่งของพ่อก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ลืมว่าพ่อเนี่ยหลังจากโดนจับไปแล้วเป็นตายร้ายดียังไงมั่งก็คือหลังจากโดนจับไปแล้วเนี่ยบารอนก็มาได้ทำการพูดคุยกับพ่อพระเอกนะครับต่างๆนานาแล้วสุดท้ายเนี่ย พ่อก็เลยเสียสละตัวเอง กัดฟันที่มันเป็นตัวพ่นยาพิษนะครับแล้วก็ทำให้เกิดแก๊สพิษเนี่ยปกคลุมไปทั่วทั้งห้องนะครับแต่ว่า ตัวบารอนเนี่ยไม่ตายคือหนีขึ้นแบบบินขึ้นไปแบบเกาะอยู่บนเพดานอะทำให้แบบรอดจากควันพิษมาได้นะครับแต่ว่าก็ บาดเจ็บสาหัสอยู่พอสมควรนะครับก็คือทางฝั่งของบารอนเนี่ยในระหว่างนี้ก็คือยังต้องแบบ เหมือนกับพักฟื้นตัวไปก่อนเนาะส่วนทางฝั่งของแม่กับทางฝั่งของพอลที่หนีไปเนี่ยเขาหนีไปไหนนะครับเขาก็ ต้องการที่จะ หนีไปนะครับเพื่อที่จะหา ชนพื้นเมืองหรือว่า ฟรีแมนเนี่ยเพื่อแบบเหมือนให้เขาช่วยเหลือตอนแรกเหมือนกับว่าจะ ให้แบบหายานชูชีพหรือยานที่แบบลักลอบขนคนเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้หนีออกไปจากที่นี่แต่พอไปถึงนะครับมีฟรีแมนคนนึงเนี่ยที่เหมือนกับว่าแบบเขาไม่ยอมรับก็เลยมีการขอประลอง นะครับโดยใช้กฎหนึ่งขึ้นมาก็คือเหมือนกับประลองจนกว่าจะมี ใครตายไปข้างนั่นแหละครับซึ่งคนที่เข้าประลองนะครับนั่นก็คือพระเอกนะครับกับชาวฟรีแมนคนนั้นนะครับก็ประลองกันไปนะครับเบสเซสุดท้ายก็คือพระเอกเนี่ยฆ่าชาวฟรีแมนคนนั้นได้นะเป็นเหมือน ธรรมเนียมเป็นเหมือนกับวัฒนธรรมของเขาซึ่งต้องเคารพนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ฆ่าได้เนี่ยพระเอกก็ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของฟรีแมนนะครับแล้วก็หนังตัดจบแต่เพียงเท่านี้จริงๆครับผมซึ่ง จบแบบ ฮะ <laughs> จบแบบจบแล้วจบแค่นี้จริงๆมาอธิบายความรู้สึกหลังดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมอย่างแรกเลยนะ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ ข้อมูลเยอะมากอย่างที่บอกว่ามันทำมาจากนิยายนะครับผมแล้วก็เหมือนเท่าที่รู้มาเนี่ยมันเคยมี1เวอร์ชั่นมาแล้วนะครับเมื่อตอนปีแบบ19กว่าๆนะครับ1987มั้งน่าจะประมาณนั้นที่มันเป็นแบบเวอร์ชั่นเก่ามากๆนะครับเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ ครั้งนี้มาทำใหม่แบบข้อมูลผมเข้าไปนั่งดูอะ ข้อมูลแบบ โหต้องจำอะไรก่อนดีว่าจำแบบ ชื่อดาว <laughs> ชื่อราชวงศ์นู่นนั่นนี่ความเป็นมาเป็นไปของแต่ละตัวละครคือมันถาโถมมาแบบข้อมูลมันมาแบบเยอะมากๆแล้วมันบอกเล่าผ่านบทพูดผ่านไดอะล็อกที่ตัวละครเนี่ยพูดถึงกัน ซึ่ง มีคำถามเยอะมากนะครับดูไปเนี่ยก็มันแบบ พระเอกเป็นใครวะก็มาดูตอนหลังว่าพระเอกเนี่ยเป็นเหมือนเด็กในคำทำนาย เขาเนี่ยแบบเหมือนกับพอนอนเนี่ยเขาจะฝันถึงแบบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเหมือนเห็นนิมิตต่างๆซึ่งลืมเล่าว่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับชื่อว่าชานี่ที่เขาจะเห็นแบบเห็นในความฝันตลอดนะครับแล้วก็มาเจอกันในตอนที่เข้าร่วมทดสอบฟรีแมนนี่แหละ นะครับแต่ว่าบทมีแค่นั้นจริงๆเข้ามาแล้วแบบ เข้ามาให้มาเจอกันตอนจบแล้วพอพระเอกสู้จบหนังแม่งก็ตัดจบเลยคือยังไม่ได้มีบทอะไรกับเธอคนนี้เลยว่าทำไมถึงแบบ เห็นอยู่ในความฝันของพระเอกหรือว่าเธอคนนี้เป็นใคร อะไรต่างๆนะครับซึ่ง เรายังไม่เห็นเลยนะครับก็ต้องมารอดูกันในภาคต่อๆไป อย่างที่สองคือถ้าเกิดใครที่อยากเข้าไปดูความแบบไซไฟแอคชั่นแบบ ต่อสู้กันฉากบู๊มันๆแบบยิงกันถล่มทลายเนี่ยบอกเลยว่า มีน้อยมากนะครับฉากต่อสู้มีน้อยมากมันจะเป็นหนังที่ เหมือนปูพื้นเพื่อที่จะ เล่าไปถึงหนังที่จะเกิดขึ้นถัดๆไปในภาคต่อไปของ Dune นะครับผมเพราะฉะนั้น มันจะ เต็มไปด้วยเนื้อหาซะมากกว่าฉากบู๊นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากที่จะเข้าไปดูแบบเห็นแบบพระเอกกวัดแกว่งดาบนี่บอกเลยว่า เห็นตอนจบ เห็นพระเอกสู้เนี่ยเห็นตอนมันฝึกกับเห็นตอนจบเท่านั้นนะครับผมอย่างต่อมานะครับคือผมชอบในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนนวัตกรรมที่อยู่ในเรื่องอ่ะ อย่างแรกคือไอ ตัวเกาะกำบังที่แบบว่า ถ้าเกิดโดนโจมตีมันจะแบบไม่สามารถตีเข้าได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งมันแบบธรรมดาก็เป็นเกาะอีกอย่างหนึ่งคือ เหมือนกับเขาเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่ในทะเลทรายที่ถ้าเกิดสูญเสียน้ำเนี่ยก็คือเขามีชีวิตรอดอยู่ได้ยากมากคือน้ำมันขาดแคลนมากในดาวดวงนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาเลยคิดค้นเหมือนกับ stealth suit ที่เป็นชุดที่ใส่เนี่ยในเรื่องเนี่ยแหละที่มันจะคอยรีไซเคิลน้ำที่ออกมาจากตัวเช่นแบบว่า เหงื่อ น้ำตาต่างๆนานาทุกอย่างที่มันระเหยออกมาจากตัวเนี่ย มันจะถูกรีไซเคิลออกมาเป็นน้ำที่สามารถดื่มได้นะครับแล้วมันก็จะแบบอยู่ในแบบ เหมือนกับหน้ากากที่แบบเขาใส่อย่างเงี้ยคือมันจะสามารถกินได้แล้วหนังเรื่องนี้บอกเลยครับว่ามันมีความแบบ ลึกลึกมากๆคือเนื้อหาเยอะแล้วใช่ไหมมันก็จะมีความลึกของบท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองที่แบบมี จักรพรรดิถ้าเกิดให้เห็นภาพง่ายๆนะครับเหมือนกับมี พระมหากษัตริย์นะครับพระราชาเนี่ย คืออยู่หัวสุด นะครับแล้วก็จะมี ส่งราชวงศ์ต่างๆเนี่ยออกไปเพื่อ ปกครองหัวเมืองต่างๆซึ่งมันเป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วว่าในแต่ละราชวงศ์ก็จะมีความเขม่นเหม็นขี้หน้ากันนะครับจนทำให้อาจเกิดความขัดแย้งหรือเกิดสงครามบ้างในบางครั้งนะครับ และเมื่อ ราชวงศ์หนึ่งนะครับ ร่วมมือกับ องค์จักรพรรดิที่อยู่บนหัวนะครับเพื่อบอกว่า เนี่ย ไอราชวงศ์นี้มันทำผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติเราดี รวมตัวกันปุ๊บ โค่นล้ม ราชวงศ์หนึ่งที่เริ่มเป็นที่นิยม นะครับหนึ่งเหตุผลหลักเลยที่ตัวอาร์ทิดีสเนี่ยราชวงศ์อาร์ทิดีส โดนสั่งเก็บเนี่ย คือราชวงศ์อาร์ทิดีสเนี่ยเริ่มเป็นที่ชื่นชอบนะครับเป็นที่นิยม ของราชวงศ์อื่นๆทั่วๆไปหมดนะครับซึ่งมันทำให้จักรพรรดิเนี่ยเริ่มสั่นกลัว นะครับว่าคนเนี่ย จะเริ่มไปให้ความสำคัญกับ ราชวงศ์อาร์ทิดีสมากกว่าตนหรือเปล่าจึงเกิดการร่วมมือกับฮาคอนเนนเพื่อสั่งเก็บอาร์ทิดีสขึ้นนะครับต่อมาก็คือเรื่องศาสนานะครับที่แบบว่าศาสนาเนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์ไปอีกแบบนานมากๆนะครับอยู่คู่กันไปคือเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยมีความเชื่อในเรื่องเล่าต่างๆนานาที่แบบจะมีคนคนหนึ่งที่เกิดมาเพื่อกอบกู้จักรวาลนะครับซึ่ง คนในคำทำนายนั้นก็คือพระเอกนะครับในเรื่องเนี่ยก็คือ จะรู้แบบโดยทั่วกันเลยว่าจะมีคนคนหนึ่งเนี่ยที่แบบมากอบกู้จักรวาลแล้วก็แบบเขาจะมีชื่อเรียกของเขาว่าเนี่ยไอ้พระเอกใช่คนคนนี้ไหมพระเอกใช่คนคนนี้ไหมมันก็จะมีคนบอกว่าพระเอกเนี่ยแบบยังไม่ได้ผ่านการทดสอบทั้งหมดยังไม่ใช่คนคนนั้นสักทีเดียวอะไรประมาณนี้นะครับที่แบบ ซึ่งแค่สองสิ่งเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันทำให้หนังเนี่ย มีรายละเอียดมีความซับซ้อนในตัวบทในตัวเนื้อเรื่องที่มันทำให้น่าติดตามว่าแบบ ไอ้คำทำนายเนี่ยมันมาจากไหน แบบเริ่มต้นแล้วทำไมสองราชวงศ์นี้มันต้องเกลียดกันจักรวรรดิเนี่ยมันแบบ รวบรวมขึ้นมาเป็นใหญ่ในจักรวาลได้ยังไงอะไรต่างๆนานาที่แบบมันทำให้แบบ หนังมาภาคแรกเนี่ยเกิดคำถามเยอะมากๆดูแล้วแบบ ทำไมวะทำไมวะทำไมวะแบบ มันเกิดคำถามขึ้นแบบ ขึ้นมากมายในระหว่างที่เราดูซึ่งสรุปแล้วนะครับถามว่า Dune เนี่ยใช่หนังแบบก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่เลยไหมของแบบซีรีส์ Dune ที่จะเป็นภาคต่อไปในอนาคตเยอะๆเลยเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ แต่ว่ามันเป็นก้าวที่สำคัญมากๆที่มันทิ้งปมต่างๆนานาให้หนังภาคต่อๆไปเนี่ย มันเล่ามันสืบต่อแล้วก็ได้ตอบคำถามเหล่านั้นที่มันทิ้งปมไว้ในภาคแรกนี้ ซึ่ง มันเป็นหนังที่ผมมีความรู้สึกว่ามัน ดู ยากระดับหนึ่งคือมันไม่ใช่หนังที่ดูเพลินๆดูเนิบๆดูคลายเครียดมันเป็นหนังที่ดูแล้วต้องโฟกัสกับหนังตลอดเวลาให้เวลากับมันตลอดเวลา มันอาจจะไม่ใช่หนังที่แมสสำหรับทุกคนคือไม่ใช่ทุกคนที่ดูแล้วจะ สนุกกับมันแต่ว่าผมดูแล้ว ผมมีความรู้สึกว่า ผมไม่ใช่แฟน Star Wars เลยนะ ไม่ใช่แฟนหนังไซไฟด้วยหนังเรื่องเดียวที่ผมชอบของหนังไซไฟก็คือ Star Trek แต่ว่าพอดูเรื่องนี้แล้วมีความรู้สึกว่าผม อยากติดตามซีรีส์ Dune ต่อไปอีกแบบทุกภาคเลยไม่ว่ามันจะออกมาอีกกี่ภาคผมก็จะรอดูเพราะว่าผมอยากรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในจักรวาลของหนังเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นคะแนนที่ผมจะให้กับหนังเรื่อง Dune ก็คือ 8.5 คะแนนนะครับซึ่งบอกเลยว่า หนังดี คือดูแล้วรู้สึกแบบไม่เสียดายตังค์เลยอะถามว่าหนังมันเหนื่อยไหมมันเหนื่อย ถ้าเกิดคนแบบขี้เบื่อเนี่ยไปดูแม่งแบบแม่งหลับแน่ๆถ้าคนดูแล้วไม่อินอะแต่ถ้าเกิดคุณอินนะคุณจะแบบ ดำดิ่งลึกลงไปในหนังของ Dune แบบ คุณจะรู้สึกแบบเหมือนแบบ ทำไมวะทำไมวะทำไมวะคือมันมีความสุขภายใต้คำถามที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องเนี้ย เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณลังเลอยู่ว่าจะไปดูดีไหม ไปดูนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดคุณลังเลว่าคุณเนี่ย ไม่เคยอ่านนิยายมาก่อนเลยไม่เคยติดตามข่าวสารไม่เคยรู้เนื้อหาอะไรเกี่ยวกับเรื่อง Dune เลยเนี่ย ไปดูดีไหม ไปดู นะครับบอกเลยว่า ผมเนี่ยไปดูแบบไม่เปิด อะไรดูมาก่อนเลยนะคือ Just Do It ทำแบบเรื่องที่ต้องรู้ก่อนดูมาผมยังไม่เปิดดูเลยเว้ยเพิ่งมาเปิดดูเนี่ยก่อนอัดเนี่ยแบบ แต่พอไปดูแล้วแบบ หนังแม่งดีว่ะ เพราะฉะนั้น พูดอีกรอบ ไปดูครับผม แล้วคุณจะแบบ มีความสุขอิ่มหมีพี่มันเปรมปรีเหมือนผมนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวแล้วก็สปอยเล็กๆนะครับ ของหนังเรื่อง Dune นะครับก็ ถ้าเกิดทุกท่านชอบรายการนี้ย้ำอีกรอบนะครับรายการนี้ชื่อตกผลึกออกมาแล้วนะครับก็คือชื่อรายการว่า อวยหนังนอกเรื่องนะครับผมก็เหมือนเป็นการแบบ พูดชมหนังที่ดูไปนะครับในด้านดี และก็มีพูดติบ้างในด้านที่มันไม่ดีนะครับผมก็ถ้าเกิดชอบนะครับเหมือนเดิม กดไลค์กดแชร์นี่ตรงนี้ไลค์แชร์ Subscribe ไว้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากให้ทำเรื่องอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ก็ถ้าเกิดผมมีเวลานะครับเดี๋ยวผมจะไปดูให้นะครับแต่ว่าช่วงนี้หนังเข้าเยอะมากผมขอเวลาไปดูหนังที่ผมอยากดูก่อนนะ ส่วนสำหรับใครที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Dune ไปดูมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับมาคุยกัน ข้างใต้นะครับผมชอบไม่ชอบยังไง ลองมาบอกกันดูนะครับซึ่ง ผมชอบ <laughs> แต่ถ้าเกิดไม่ชอบมาบอกได้นะไม่ชอบฉากไหนหรือข้อมูลผมตกหล่นอะไรไปนะครับมาเล่ากันต่อด้านใต้นะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดใครเข้ามาดูคลิปเนี้ยนะครับคุณต้องแบบเผื่อใจไว้แล้วว่าคุณจะต้องโดนสปอยเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถสปอยได้เต็มที่เลยใต้คอมเมนต์นะครับผม เจอกันก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรนะครับไปนะครับบ๊ายบาย